เคยตัดหญ้าลุยแบบนี้ แล้วจะตัดหญ้าสนามให้สวยได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ตัดหญ้าสนามจะสวยเรียบแค่ไหน ด้วยรถตัดหญ้านั่งขับ Tan ดูนี่สิทุกคน รถตัดหญ้าเข้ามาแล้ว ดูหญ้าที่ตัดแล้วกระเด็นออกมาข้างๆสิ มันดูมีพลังซะเหลือเกิน ฉันไม่อยากจะคิดเลย ถ้ามีอะไรอยู่ข้างใต้ มันจะเป็นยังไง เอาละ วิ่งไปวิ่งมาสี่ห้ารอบก็ตัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันเลยดีกว่าทุกคน ดูนี่สิทุกคน ทั้งหญ้ามาเลหญ้านวลน้อย เปลี่ยนเรียบ เป็นไงล่ะ นี่ไงก่อนตัดและหลังตัด มันต่างกันมากไหมล่ะ เฮ้ย ทุกคนเห็นอะไรกระโดดด้านซ้ายไหม นั่นมันเจ้าตั๊กแตน ยังสบายดีอยู่นะแก ฉันขอโทษถ้าทำบ้านนายพังนะ เพราะการตัดหญ้าสามารถทำให้สนุกได้ ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณครับ